สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เรามาให้หุ้นไทยช่อง9นะคะ ไทยเที่ยงแล้วก็ไทยบ่ายนะคะ หุ้นไทยช่อง9ไทยเที่ยงไทยบ่ายนะคะ นะเน้นไทยบ่ายนะคะตัวนี้10บนเรายังแม่นอยู่นะคะตามสูตรนะคะ วันนี้เด่นที่120 12067นะคะบ่ายนะคะ เช้าไม่มา6กับ0นะคะ บ่ายนี้เด่น120นะคะฟันที่1โทษที0กับ2ค่ะ ฟัน0นะคะ0เงินไม่มานะคะ0 1 0 7 0 6 0 2นะคะ แล้วก็12นะคะ12แล้วก็17นะคะ16นะคะ แล้วก็67ค่ะ นี่เลย3ตัวก็ยังเด่นอยู่ที่067นะคะ607 620นะคะ นะตัวนี้ถ้าไม่มา3ตัวด้วยกันถ้ามาด้วยกันแตกเลยนะคะเนี่ยนะคะ เนี่ยเด่น3ตัวนะคะนะแล้วก็เผื่อมันแยกไปหรือว่าเผื่อมันมา2ตัว จับรูดจับลากได้นะคะตัวนี้นะคะเด่นมากมาย120นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม นะคะชัดไหมไม่ชัดนะคะ นี่เลย ฟัน0ค่ะ นี่นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอให้ได้ขอให้โดน บุญมาวาสนาเกิดนะคะขอเน้นไทยบ่ายนะคะไทยเที่ยงไม่น่าจะทันนะคะ ไม่ทันก็ ไทยบ่ายนะคะ10บนยังแม่นอยู่นะคะใครติดตามนะคะเมื่อวานทั้งไทยเที่ยงไทยบ่าย10บนนะคะเจาะแตกนะคะเมื่อวานนะคะวันนี้ขอให้ได้อีกนะคะตัวนี้ตามสูตรค่ะ ตามสูตรนะคะขอบคุณทุกคนค่ะ วันนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ นะตัวนี้ เราก็อยากจะให้นะคะ ใครที่ดูช่องเราก็ขอบคุณนะคะ ไม่มีอะไรสวยหรูนะคะ เราก็แค่มาให้ตัวเลขนะคะ ก็ดีกว่า ไปลงอย่างอื่นนะคะก็มี คนทักทายมาบ้างถ้าไปลงกลุ่มนี้เงียบมากนะคะ เงียบนะคะไม่รู้ ว่าเข้ามาไม่เข้ามาเราก็เลยมาลงที่ YouTube แทนนะคะ ปกติก็เขียนลงที่กลุ่มนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะบุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนค่ะบ๊ายบาย